ถ้าเกิดผมมีเงินสักหนึ่งก้อนเนี่ย และผมต้องการที่จะซื้อ Nintendo Switch สักเครื่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีหลายรุ่นออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องแดงกล่องดำ limited กล่องขาวหรือว่ารุ่น Lite นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะว่าเราควรจะซื้อรุ่นไหนนะครับ จากประสบการณ์ตรงของตัวผมเองที่มีแทบจะทุกเครื่องเลยนะฮะ คือ Nintendo Switch นะฮะเขาจะมีหลักๆอยู่ สอง รุ่นใหญ่ๆด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือ Nintendo Switch ปกตินะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Lite นะครับ ซึ่งความแตกต่างของ สอง รุ่นเนี่ยผมอยากให้มองที่ว่าความต้องการของเราก่อนนะฮะ คือเจ้ารุ่นปกติเนี่ยมันสามารถที่จะต่อเข้ากับทีวีได้นะครับ นี่แหละคือความพิเศษของมัน แล้วก็ตัวจอยเนี่ยสามารถถอดมาใส่กับพวก gadget เสริมต่างๆของสวิตช์ได้นะครับ ทำให้เพิ่มความสนุกในการเล่นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนรุ่น Lite นะฮะ เป็นรุ่นที่ไม่สามารถถอดจอยได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะต่อทีวีได้นะครับ มันเหมาะกับการพกพานะครับ ถ้าเราต้องการที่แค่จะเล่นไม่เยอะมากนิดๆหน่อยๆนะฮะ หรือว่าแค่อยากสัมผัสความสุดยอดของเกม Exclusive ใน Nintendo Switch เนี้ยผมว่ารุ่น Lite เนี่ยก็เป็นรุ่นที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับ สามารถเล่นได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ว่าเล่นหนักมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวจอยของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดได้ ถ้ามันพังคือพังเลยนะฮะ ต้องซ่อมอย่างเดียวนะครับ ถึงแบตเตอรี่มันจะดีกว่า Nintendo Switch รุ่นปกตินะฮะ เหตุผลที่ว่าแบตของ Lite เนี่ยทนกว่ากล่องขาวปกติ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหมือนรุ่นประหยัดไฟอะครับ คือความกินไฟมันน้อยกว่า แล้วก็เรื่องการแสดงภาพเนี่ยมันห่วยกว่า ทำให้มันไม่ค่อยกินไฟนะครับ ทำให้แบตมันอยู่ได้นานกว่ารุ่นปกตินะฮะ แต่ภาพมันค่อนข้างที่จะห่วยแตกกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือภาพอะมันก็พอๆกันแหละ แต่ถ้าลองเล่นจริงๆแล้วอะสวิตช์ปกติอะผมว่าภาพสวยกว่านิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้น hardcore gamer เนี่ยคงไม่เหมาะกับรุ่น Lite นะฮะ แต่ถ้างบไม่ถึงจะซื้อมาเล่นแล้วขายต่อก็ว่ากันไปอีกเรื่องนะฮะ ส่วนนะครับในต่อมาก็คือ Nintendo Switch รุ่นปกติเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ Switch รุ่นปกติเนี่ยมันจะมีด้วยกันนะครับทั้งหมด สองถึงสาม รุ่นนะครับ ผมจะตีหลักๆเป็น สอง รุ่นแล้วกันนะฮะ ก็คือกล่องแดงกับกล่องดำกล่องขาวแหละ คือกล่องแดงเนี่ยมันเป็น Nintendo Switch Generation ใหม่นะครับ ส่วนกล่องดำเนี่ยจะเป็น Generation เก่านะครับ เอาละกล่องดำกับกล่องแดงมันต่างกันยังไงนะครับ ผมจะเอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าเจ้ากล่องดำเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเครื่องเก่านะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะแบตมันจะไม่ค่อยอึดนะครับ ส่วนเครื่องแดงเนี่ยแบตมันอึดจริงไหม มันอึดกว่านะครับ จากประสบการณ์ตรงเลยครับ คือถ้าเขาเคลมเนี่ยเขาบอกว่าเออสามถึงสี่มากกว่า บางคนก็บอกว่ามากกว่าหนึ่งหรือสองครับ แต่ถ้าประสบการณ์ตรงของผมเนี่ย มันอึดกว่าประมาณผมเล่นเกมเนี่ยอย่างเซลดาเนี่ยผมอัดไปเต็มที่เนี่ยเครื่องแดงเนี่ยจะเล่นได้มากกว่าประมาณชั่วโมงครึ่ง หรือทำได้ดีสุดก็คือไม่เกินสองชั่วโมงมากกว่าเครื่องเครื่องดำนะฮะ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะห่างกัน พอสมควรนะตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นนะฮะไม่รู้มันขึ้นอะไรของมัน แต่ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยซื้อทีผมว่า ก็เล่นเครื่อง แดงไปเลยให้มันจบๆกันไปเลยนะฮะ ส่วนเจ้าเครื่อง Limited เนี่ยถ้าเป็น generation ใหม่ๆก็ตอนนี้จะเป็นกล่องแดงหมดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆแล้วกันนะฮะถ้าคุณมีเงินเนี่ยดูความต้องการตัวเองก่อนนะครับถ้าคุณเก็บเงินระดับหนึ่งแล้วผมแนะนำว่าให้จบที่แดงไปเลยนะฮะส่วนใครที่ จะเล่น แค่ฉาบฉวยผมแนะนำว่าเครื่อง Lite ก็โอเคแต่ว่า เก็บอีกสักนิดไปเครื่องดำหรือว่าไปแดงเลยจะดีกว่าเพราะว่า Lite เนี่ย ผมว่าความคงทนของมันเนี่ยยังถือว่าน้อย กว่าเครื่องแดงเยอะนะครับจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวเลยนะฮะ ก็เอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าพอเข้าใจไม่ต้องอะไรลึกมากก็ เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่โตก็เป็นว่าดูงบตัวเองแล้วกันในความต้องการแล้วกันนะฮะต้องการอะไรก็ซื้อตามนั้นนะครับผมมา แค่แนะนำจากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้มาทุกเครื่องนะครับผมมีสวิตช์ทั้งหมดตอนนี้ ห้าเครื่องนะฮะ คือไม่ได้รวยครับตอนนั้นเราโง่ฮะเราไปซื้อที่เป็นทั้งมือสองแล้วก็ไปซื้อทั้งเครื่อง Lite มาด้วยความที่เราคิดว่ามันดีแต่ว่าความจริงแล้วเราไม่ได้มองความต้องการของเราว่าเราเป็น hardcore ฮะใช้เครื่อง Lite จนมันจะพังแล้วตอนนี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ